ต้มยังเมื่อกี้
ก็ถามว่าต้มยังไอ้ตัวนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ต้มเลย
ไอ้ต้มได้แล้วเก็บไว้ทำไม
ถ่ายลงคลิปเฉยๆ <laughs> อ่ะ
ไปบอกให้มันเรียก
รายการสั่งเพิ่ม ขายดีขายดีจัด
ขายดี
เลยต้องเพิ่มของที่สั่ง
รวยรวยเฮงเฮง
เอาหมาตัวใหม่มาเลี้ยงแล้วเหรอ เอามาเลี้ยงใหม่กะ ใจดีจังวะ
มันมาของมันเองเดี๋ยวอยู่กันไปอยู่กันไปก็
เป็นไอ้หลงอีกแล้วมึงอะ
ให้ข้าวให้น้ำ
เออ
<laughs> รู้ทำไงเนาะมันมีใครเลี้ยง
เออ
อันนี้คืออะไรกาแฟเหรอ
ไหน
เนี่ยอันบนเนี่ย
มาถ้าปล่อยมาก็เลี้ยงปะ
มะเขือเทศไง
ตลก
อะไรแล้วแค่เขาดึงยางวิ่งหูตั้งเลย
ตลกหกฉากอีกแล้ว
ยายสมเอ้ยยายสม ไม่มีเพื่อนคุยยายสม เร็วไม่มีเพื่อนคุยเลยเนี่ย
เรี ยกเพื่อนเนี่ย
เออมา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  ว่างยัง มา
ยายสมฉันเหงานะ
เออ ยายสมไม่เสียงเลยขอเสียงหน่อย
ยายสมฉันเหงา
ไม่แก่มามองด้วยไม่แก่มามองด้วย
ไม่ว่างไม่ว่างไม่มีลูกน้อง ลูกน้องไม่มีเลย จัดเต็มไปเลยลูกพี่อ่ะ สมน้ำหน้าไหม
เอาลูกน้องสาวๆก็งี้แหละ
คนแก่ก็ไม่เอาอีก
ใช่ อืม
คนแก่ก็ไม่เอากลัวลูกค้าไม่เข้าร้านอีก
<laughs>
กินไม่ได้เกี่ยวแล้วกินอาหารอร่อยไม่อร่อย
ลูกพี่เขาชอบสาวๆเนาะ
สาวๆจะได้ อันนี้ไง
ค้า จะได้เข้าร้านเยอะๆ
ใช่แก่ๆอย่างเราก็
<laughs> ลูกค้าเหมือน
ขายของก็เงียบเงียบทุกวันนี้แค่พอได้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนกันแหละ
เงียบเกิน
ตกกระแตกกันไป จะยังไงไม่รู้
เอาแมวนางกวักเนี่ยแมวกวักมือหน่อยดิกวักมือเรียกลูกค้าหน่อยดิ กวักมือเรียกลูกค้าหน่อยดิกวักมือหน่อยกวักมือหน่อย